น้องโบตาเสร็จแล้วสวยมากวันนี้ อันนี้คือหลังทำทันทีนะคะ น้องโบมาด้วยปัญหาอะไรคะ
ก็คือหนังตาตกข้างนึงค่ะก็เป็นตั้งแต่กำเนิดด้วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาปรึกษากับคุณหมอ
ค่ะ อ๋อ
อือฮึ
ค่ะ
ก็เคสนี้เป็นเคสกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงแต่กำเนิดนะคะ คนไข้เคยทำมาแล้วสองครั้ง อ่า ทำตั้งแต่เด็กแล้วก็แก้ไปแล้วครั้งหนึ่ง อันนี้มาแก้กับหมอหมอเป็นครั้งที่สามแล้ว
คุณหมอมือเบาไหมคะ
เบาค่ะทำไม่เจ็บเลยค่ะ
ได้ค่ะ คุณหมอคะยากง่ายยังไงคะเคสนี้
เคสนี้ยากพอสมควรค่ะ <laughs> พังผืดเยอะแล้วก็เอ่อปรับกันอยู่นานพอสมควร
ใช่ค่ะ
น้องโบหลังทำตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ชอบนะคะก็คือพอหลังจากทำเสร็จแล้วรู้สึกว่าโอเคชอบในแบบอ่าตัวชั้นตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
คุณหมอคะหลังจากนี้ต้องน้องต้องดูแลยังไงบ้างคะ
ก็ ก็จะเป็นการดูแลหลังผ่าตัดตามปกติค่ะ ก็ประคบเย็นแล้วก็กินอาหารให้มีประโยชน์แค่นั้นเองค่ะ
หลังจากนี้เรามาอัปเดตความสวยกับน้องโบเรื่อยๆนะคะ
ได้ค่ะ
ไหนคะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้คือรู้สึกว่าตาเริ่มตุย
รู้สึกแล้วมันบวม
ตุยมากแล้วบวม
กินยาแก้แพ้หายไหมฮะ
ไหมคะแล้วมองขึ้นมาบวม